Cardiovascular exercise Cardio แปลว่าหัวใจ Vascular ก็คือหลอดเลือด Cardiovascular exercise คือการออกกำลังกาย เพื่อทำให้หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง วันนี้จะปั่นจักรยานประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ที่หัวใจโซน 2 หัวใจโซน 2 คือ เมื่อตื่นนอนใหม่ๆ ในสภาวะพัก หัวใจผมเต้นอยู่ 60 ครั้งต่อนาที โซน 2 ของผมก็ประมาณ 2 เท่าของ 60 ครั้งต่อนาที ก็คืออยู่ในช่วง 120 ถึง 130 ครั้งต่อนาที ดียังไงครับ โซนหัวใจช่วงนี้ ร่างกายจะดึงเอาไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อเอามาเผาผลาญเป็นแหล่งพลังงาน ให้กับเจ้าของร่างก็คือผม ใช้ในการปั่นจักรยาน ทำอย่างนี้สัปดาห์ละ 3 ถ้าขยันหน่อยก็ 5 วัน มันก็จะช่วยผลาญไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายของเรา นอกจากนั้นก็ยังทำให้หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก เขาก็แนะนำว่า ถ้าอยากสุขภาพดีนะครับ ก็ควรจะมีเวลาออกกำลังกาย 3-5 วัน ถ้าคิดเป็นนาทีก็คือ 150 นาที การออกกำลังกายกับการแปรงฟัน เป็นเรื่องเดียวกันครับ คือเป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องอาศัยแรงบันดาลใจในการทำ คือตื่นเช้ามาก็แปรงฟัน การแปรงฟันไม่ต้องอาศัยแรงบันดาลใจ ออกกำลังกายก็เช่นกันครับ ไม่ต้องหาเวลา ไม่ต้องมีเวลา ไม่ต้องสร้างแรงบันดาลใจอะไรทั้งนั้น ก็เหมือนเราแปรงฟัน ตื่นมาก็คือแปรงฟันและออกกำลังกาย ขอให้สนุกกับการออกกำลังกายนะครับ